น้ำตาแตกทั้งประเทศ ภาพเดียวที่ทำให้ทั้งงานกลั้นน้ำตาไม่อยู่ คุณยายคนหนึ่งเดินขึ้นเวที มอบของให้ต้นข้าวสุปรียา ก่อนจะกระซิบบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอพูดว่าอะไร สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินสาวไอจากช่องมักหมอลำนิวส์ค่ะ วันนี้ไอขอพาทุกคนไปติดตามอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล เป็นภาพที่เรียบง่าย แต่กลับสะเทือนใจแฟนเพลงทั่วประเทศ จากข้อมูลที่ไอไปเจอในกลุ่มแฟนคลับ FC พลังเงียบ น้องต้นข้าว มีผู้ใช้ชื่อ ช้างน้อยแอนฟิลด์ โพสต์ภาพและเรื่องราวของเหตุการณ์จริง ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดห้วยสะพาน จังหวัดกาญจนบุรี ในงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี ซึ่งน้องต้นข้าวสุปรียาได้รับเชิญขึ้นเวทีร้องเพลง เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพและชาวบ้านในพื้นที่ ระหว่างที่น้องกำลังร้องเพลงอยู่นั้น ปรากฏว่ามีคุณยายท่านหนึ่ง เดินขึ้นมาที่หน้าเวที ในมือถือของขวัญเล็กๆ ติดตัวมา ต้นข้าวเห็นคุณยายจึงเดินเข้าไปหาด้วยความนอบน้อม รับของจากมือคุณยายด้วยรอยยิ้ม และยกมือไหว้ขอบคุณอย่างสุภาพ หลังจากนั้นคุณยายได้ก้มลงกระซิบบางอย่างกับน้องต้นข้าว ซึ่งไม่มีใครได้ยินว่าคุณยายพูดว่าอะไร แต่ภาพในวินาทีนั้น น้องต้นข้าวยิ้มและพยักหน้ารับเบาๆ เพียงเท่านั้น ภาพเหตุการณ์สั้นๆ นี้ก็ถูกแฟนคลับที่อยู่ในงานบันทึกไว้ และแชร์ต่อในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว และเมื่อมองจากรอยยิ้มของคุณยายในวันนั้น ไอเชื่อว่าคุณยายท่านนี้คงปลื้มใจและมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะ เพราะการได้เดินทางมาหาน้องต้นข้าวด้วยแรงศรัทธาและความรักจากหัวใจ แล้วได้เห็นศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบอยู่ตรงหน้า มันคือของขวัญแห่งความทรงจำที่มีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมด แววตาของคุณยายในวินาทีนั้นไม่ได้สื่อเพียงแค่ความดีใจ แต่มันเต็มไปด้วยความภูมิใจ ความอบอุ่น และความผูกพันที่ถ่ายทอดออกมาจากหัวใจ เราอาจไม่รู้ว่าคุณยายกระซิบว่าอะไรกับน้องต้นข้าว แต่เชื่อได้เลยค่ะว่าคำพูดนั้นคือคำจากหัวใจของคนที่รักและเอ็นดูศิลปินคนนี้จริงๆ และสำหรับคุณยายแล้ว เพียงแค่ได้มาเห็นน้องต้นข้าว ได้ยื่นของขวัญจากมือของตัวเอง ก็เพียงพอแล้วสำหรับความสุขในวันนี้ เพราะสิ่งที่เธอได้รับกลับไป คือรอยยิ้มและความอ่อนน้อมจากศิลปินรุ่นหลาน ซึ่งไม่มีอะไรจะมีค่ามากกว่านี้อีกแล้วค่ะ ไอมองว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพระหว่างศิลปินกับแฟนเพลง แต่มันคือภาพของความรักสองรุ่นที่ต่างมอบหัวใจให้กันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดเลย หลายคนบอกว่า ภาพนี้มีพลังมากกว่าคำพูดใดๆ บางคนเขียนว่า นี่แหละค่ะ หัวใจของศิลปินที่แท้จริง และภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนับพันครั้ง พร้อมคอมเมนต์จากแฟนคลับทั่วประเทศ ที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องต้นข้าวคือเพชรแท้ของวงการลูกทุ่งไทย แอดมินสาวไอเอง เมื่อเห็นภาพนั้นก็รู้สึกได้เลยค่ะว่า มันคือภาพที่สื่อถึงความรัก ความเมตตา และพลังใจจากแฟนเพลงที่มอบให้ศิลปินด้วยความบริสุทธิ์ แม้เราจะไม่รู้ว่าคุณยายกระซิบว่าอะไร แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือ สายตาและรอยยิ้มของทั้งสองคน เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความผูกพันที่จริงใจ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม ภาพนี้ถึงทำให้คนทั้งประเทศ น้ำตาซึมได้โดยไม่ต้องมีคำพูดใดเลยค่ะ สำหรับเหตุการณ์นี้ ไอเชื่อว่ามันไม่ใช่เพียงภาพความน่ารักของศิลปินกับแฟนคลับ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงหัวใจของคนไทยที่ยังคงมีความรัก ความเมตตา และความเอื้ออาทรต่อกัน เด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อต้นข้าวสุปรียา เธอไม่ใช่แค่ร้องเพลงเพราะ แต่ยังร้องด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญูและความอ่อนน้อม และนี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของศิลปินลูกทุ่งตัวจริง ศิลปินที่ไม่ลืมคนดู ไม่ลืมรอยยิ้มของแฟนเพลง และไม่ลืมความอบอุ่นของคำว่ากำลังใจ แอดมินสาวไอเชื่อว่า ภาพนี้จะยังคงอยู่ในใจของแฟนคลับไปอีกนาน และจะเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่สวยที่สุดของปีนี้ในวงการลูกทุ่งไทยค่ะ หลังจากที่ภาพเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปในกลุ่มแฟนคลับ FC พลังเงียบน้องต้นข้าว เสียงสะท้อนจากแฟนคลับทั่วประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดค่ะ บางคนเขียนว่าเห็นภาพนี้แล้วน้ำตาไหลเลย มันสื่อถึงอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูก อีกคนบอกว่า ความสุขในค่ำคืนนี้อาจทำให้ยายทวดอยู่อีกหลายปี มีคอมเมนต์หนึ่งที่ไออ่านแล้วถึงกับต้องหยุดนิ่งค่ะ เขาเขียนว่า ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง ยายคงดีใจมากที่ได้เจอศิลปินที่ตัวเองรัก และอีกหลายคนบอกตรงกันว่า น้องต้นข้าวเป็นศิลปินที่ไม่ถือตัว มีน้ำใจและให้เกียรติแฟนเพลงเสมอ บางคอมเมนต์ยังเล่าด้วยว่า คุณยายท่านนี้อายุประมาณ 80 ปี เดินเท้ามางานเองเพื่อจะมาดูน้องต้นข้าวร้องเพลงให้ได้สักครั้งในชีวิต และเมื่อถึงวินาทีที่เธอได้ยื่นของขวัญให้น้อง ภาพนั้นจึงกลายเป็นภาพที่สื่อสารด้วยหัวใจโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยค่ะ ไออ่านแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่า พลังของความจริงใจมันยิ่งใหญ่กว่าการแสดงบนเวทีเสียอีก เพราะสิ่งที่ทุกคนเห็นคือความผูกพันของคนสองรุ่น รุ่นหนึ่งมอบกำลังใจ รุ่นหนึ่งตอบแทนด้วยความอ่อนน้อม หลายคนแชร์ต่อพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ภาพนี้คือที่สุดของความประทับใจในปีนี้ หรือนี่แหละลูกทุ่งของแท้ ไม่ใช่แค่เสียงเพราะ แต่หัวใจก็เพราะด้วย ไอคิดว่าในยุคที่โซเชียลเต็มไปด้วยข่าวดราม่า การได้เห็นภาพแบบนี้ มันคือการเตือนใจให้เราเชื่อในสิ่งดีๆ อีกครั้ง ศิลปินคนหนึ่งอาจสร้างความสุขบนเวทีได้เพียงแค่กี่ชั่วโมง แต่ศิลปินที่มีหัวใจสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งชาติได้ตลอดไป เหตุการณ์เล็กๆ ระหว่างคุณยายกับน้องต้นข้าว จึงไม่ใช่เพียงโมเมนต์ธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวที่ทำให้เรานึกถึงคำว่า ศิลปินแห่งหัวใจได้ชัดที่สุด และสำหรับแฟนคลับทุกคนที่อยู่หน้าเวทีในวันนั้น รวมถึงผู้ชมที่เห็นภาพนี้ผ่านหน้าจอ แอดมินสาวไรอยากบอกว่า ขอบคุณที่ยังศรัทธาในความดี ความจริงใจ และเสียงเพลงลูกทุ่งไทย เพราะตราบใดที่ยังมีคนแบบนี้อยู่ ศิลปินตัวเล็กๆ อย่างน้องต้นข้าวสุปรียา ก็จะยังคงมีพลังในการเดินต่อไป บนเส้นทางดนตรีที่เธอรักค่ะ แล้วอย่าลืมส่งหัวใจ กำลังใจ และแชร์ต่อความอบอุ่นนี้ให้ถึงคนที่คุณรัก เพื่อบอกเขาว่าศิลปินลูกทุ่งไทยยังมีหัวใจที่สวยงามเสมอ ไอจากมักหมอลำนิวส์ขอลาไปด้วยความซาบซึ้งในคืนนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปค่ะ